ทับเจ้าของ
นะลูก เราไม่ยกเล่นนะคะ
แต่นั่งลงตัวนี้
ต่อไปต้องดูนะลูกนะ
อืม
เอาสั่งลูกก่อนให้สั่ง
เอาสั่งลูกก่อน
อ่ะเช็ดลูกก่อน
สั่งก่อนลูกพูด
เอาเอา
เก้าอี้ประจำตำแหน่งทับตัวเอง
เอา
โดนเขาแล้ว
โอ
พูดแต่ลูก
้
กำลังสิปรุง
คราวหน้าเฮจะได้ระวังนะคะ นะคะคราวหน้านะ
เขาไม่ใส่เลย
มันยังหัวเด็ดเหรอพอ
<laughs>
โอ้ยอันนี้กระดิ่นยังเนี่ย
มาพ่อเป่าอีกพ่อเป่าอีก
อ่าฮักจะฮักจะไปนั่งกับพี่เฮเหรอลูก
ยกมาดีไหมดีไหม
โอ้นะโอ้นะเอ้ยพ่อใหญ่เต่งดึงดึงเอ้ย
ยกมาลูกให้พ่อเป่าให้มา
ไม่อยากดู
เอาให้ดู ให้แม่เป่าก็ได้นะ
วายขี้มูกออกมา
ยังไม่ถึง
สั่งออกแล้วลูกสั่งพูด
ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยนะ
พูดก่อน
ขี้มูกออกมา
ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยได้เจ็บ
ยายบอกว่าจะแบกไปแบกมา
เป็นไง
<laughs> วันนั้นนี่ก็เด้ยเอื้อยให้เจะของหัว
ไม่ต้องร้องหรอกลูก ร้องแล้วมันเหงื่อออก
เก่ง
คุณยาย
เห็นไหม
ฮักต้องไปปอบพี่เฮ
ย่านย่านมันไปปาดหัวอีหนุ่มกับย่านปาดใจน้องจะได้เดิน
เออ เออ
ก็เลยเอาบอกไงอันนี้ตั้งลูกตั้งแกของเก็บ
ว่าถือคนอื่นถือจะคว้าง ไม่ลองลูก
ไหนไหนให้ป้าดูซิหายแล้วยัง
ของใครนะนี่ของมี
ข้างไหนนะโอ้นี่หายแล้วนี่หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
นี่ตักเอ ง
หายแล้วค่ะหายแล้ว
ตักเองนะลูกนะ
โอ้ยไม่มีแล้วลูกเห็นไหมนะไม่เป็นไรแล้ว
เห็นไหมมันหายแล้ว
นี่ตักเองค่ะ
หายแล้วลูกหายแล้ว
อ
อืมื
ม ไหนไหนไหนคุณยายโอ้ยมันหายแล้ว อมบรูรูคนบหูมันเจ็บเพียง
หายแล้วหายแล้วค่ะหายแล้ว
อันนี้คนหูนี่มาเจ็บเลย
มันบ่ได้ซ้ำมันบ่ได้นี่ดอกมันติดมันดำ
<laughs>
เนี่ยมันดำเป็นอันนี้ของมันอยู่แล้ว มันไม่ได้แตกต่างจากเดิมเท่าไหร่ลูก
มันขี้มูกขี้มูกมัน
วายเล็บหลีเหรอ
ไหนขี้มูกเล็ม
เล็บหลีเหรอ
สั่งออกไปลูกสั่งออกไก่มันสั่งในเนาะมันมาสั่ง
เหล่เลยฮักมาดูพี่เฮขี้มูกเล็มเหล่แล้ว
ไหนขอดูหน่อย
อ่ะ อันไหนของคุณยายนี่
ขอดูหน่อย
อะไรฮักไปดูแล้วฮักไปดูเฮแล้ว
มีแล้วก็อิสระ
อ่ะ <laughs> หันมาหาน้องละอ่ะ
กินเลยก็ได้นี่
อันน่ะอันน่
แกะ
นี่อันนี้อันนี้
ะ <laughs> เอาเอาเอามาเช็ดให้หมอนมาหน่อย
เอาเอา
วาย
เอา
วาย จะใครเช็ดใจหมอน วายเอา
เอา
เอาวาย วาย
เอาฟังฟัง
เอาดูน้องมองให้เฮเลยนะ
นี่ ยายขี่หัวขี่หัวอัดดากขี่กันกากอัดดากปูลู
วาย วาย ไอแล้วหัวคิดว่าอัดดาด
ไหนขี้งัวอัดด่าใคร
ขี่กันกาก
เอา
ขี่กันกากอัดดากปูลู
พี่ชูยิ้มอยู่นะแม่ข้างหลังแม่
เฮรู้จักไหมขี้ขันคาก
ขี่กันกากอะไรลูก
ขี้กันท่าก็คือ อุทัยเทวีนั่นไง
เอาฮักเอาเป่าให้พี่เฮหน่อยเอาฮักครับเป่าให้พี่เฮหน่อยครับนี่
อ่าให้ให้น้องเป่าให้ แน่
วันวาเลนไทน์ของเฮ วันวาเลนไทน์ของเฮทำไมเป็นอย่างนี้
เอามากินแข่งกัน ว่าคุณยายอยากกินเส้นของใครนะ
อุ๊ย น่ะ
เอาเอาเอา
เอาอักเอ้ย ที่ถือศอกแม่ได้ลูก
อร่อย
ไปกินไปกินนั่งกินกับคุณยายนะคะ
อร่อย
นั่งกินนั่งกินแข่งกัน นั่งกินแข่งกันอ่ะ
อร่อยมากเลยของใครนะ
นั่งเลยนั่งกินเลย
เอาฮักล่ะฮักจะกินอะไรครับน้ำลายเย้ยแล้ว
เออก็จะ ไว้อันนั้นเดี๋ยวแม่บีบก่อนเดี๋ยวแม่บีบก่อนแล้วเฮค่อยกินนะ
เอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่บีบก่อน
หืม
ขี่หอยขี่หัว
เอ๊ะ เรียกอีกไหม นั่นนะ มันเปรี้ยว
มันเปรี้ยวมากยายได้กินยายยังเปรี้ยวเลย
อืม นี่มัน ปลาหมึกบ่
อืม
ว่าเอาเอา
คุณยายกินปลาหมึกไม่ได้
เอาเหรอ มันก็มีปลาหมึกทุกอันเหรอ
บอกอะตักเอาแต่จะปลาหมึกออกเพราะว่า
อืม
ความดัน ฮึบ นั่นคุณยายกินสลัดกินสลัดโล
เป็นไงครับพี่เฮียอร่อยไหม อืม
อ่ะกินด้วยกันแม่ก็จะกินเหมือนกัน
เอา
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 ก็อย่าไปนั่งทับส
อิืม
มันสิพังของนางเด้
นี่นะ
อ่าเฮียยังจะนั่งมันอยู่ใช่ไหมคะ
นั่งแต่เอาไปไหนดีๆเลย
นี่อันนี้
มะนาวหวานเหรอเฮีย
อันนี้อันนี้อันนี้ เอาให้ก็สิไปเรียกอันใหม่ไปเรื่อยนะลูก
อืมนั่นแหละอันของเฮียอันนั้นแหละ อืม
พูดนะ ไม่ให้ตกใจ
อืมเอา
หือ
เว้ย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 คันเขียว
เป็นไง
คันเขียวคุณหัก จับหน่อยจับหน่อยจับหน่อยไม่ได้จับหลายวันละเอาดึงดึงดึงเอาดึงดึงดึงเอาดึงดึงดึง
อีเหี่ยวสิหิวเขากล้วยน่ะ
อืม
กินข้าวก็กะ เออเอากล้วยเอาเอ็งนั่นไปกิน
เออ
เอาข้าวผัดให้กินเจียงตับ
อืม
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 โอ้ตอนเที่ยงมันเอากล้วยมันกินแล้วเอาเขามันกินมันกินหน่อยๆนึงมันอิ่ม
ทีนี้
มันสิย่อยแล้วที่บัดนี้
เด็กอิ่มมาอิ่มเห็นมันหองกากากมันหิวมากบักเลยวะ ก็เลยเอา
บ่ตอนตอนไอ้ให้กินนั่น
ก็บ่บอกไป บ้านมันเหลืออย่างตัวต้นก็ก็เลยไปปะหิวเขาหั่นล่ะ
ปุบปับ
เอาบักซุ่มให้กินหน่วยหนึงเบิดกล้วยให้กินหน่วยหนึงเบิด
อืม
บ้านนี้เบิ่งทรงคือสิบ่อิ่ม
เจ้าของเช็ดขี้มูก อืม เช็ดมูกหน่อยเฮ อืมเล่มเลเล่มเลนะลูกอ่ะอืมอ่ะ
นี่เหี่ยวเหรอเหรอ
เรียบร้อยอ่ะ
เฮ้ยเหี่ยว
ก็อันนี้แหละซื้อมาเยอะอยู่
เนี่ย แม่บีบแล้วค่ะ